ใครจะไปคิด ข่า พืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน พบประโยชน์เจ๋งๆมากมายครับ คนไทยโบราณใช้รักษาอาการเหล่านี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY สรรพคุณของข่านั้นมีมากมายครับ เช่น เป็นยาแก้อาการท้องอืดท้องขึ้นท้องเฟ้อ ขับลมแก้อาการอาหารเป็นพิษ แก้อาการลมพิษ รักษาอาการกากเกลื่อนครับ เช่น หากคุณมีอาการลมพิษให้ใช้เหง้าข่าแก่นำมาตำให้ละเอียดเติมเหล้าโรงลงไปพอแฉะๆครับ ใช้ทั้งเนื้อและน้ำทาบริเวณที่เป็นลมพิษบ่อยๆ อาการจะดีขึ้น หรือถ้าเป็นกากเกลื่อนโรคผิวหนังให้ใช้เหง้าข่าแก่เช่นกัน เท่ากับหัวแม่มือตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าโรง ทาบริเวณที่เป็นโรคผิวหนังหลายๆครั้งจนกว่าจะหาย นอกจากนั้นยังมีประโยชน์จากข่าอีกมากมายครับ เพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ